สวัสดีครับผมพบช่องอาร์นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Tekken 7 อีกครั้งนะครับผมเป็น EP 2 ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่นโหมดTreasure Battle เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคมาครับ จะมี 4 โหมด ถ้าเล่นแบบออฟไลน์จะมี Arcade Treasure Battle VS แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ให้สองฝั่งเลือกได้ครับผมเอาฝั่งซ้ายครับ
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7.
อันนี้ให้เลือกตัวละครครับ ซีร่าแพนด้าไปใช่ไหมครับรอบนี้เป็นอาริโอครับผม ผมเลือก skin ไว้แล้วกดเลย โอเค skin
Leo.
มาแล้วครับผม โอเคสู้กับคนนี้ครับ ผมไม่รู้ชื่อนะครับ
Round 1.
มาถึงก็ใช้ต่อยกันธรรมดาครับ โอเคพุ่งชนต่อย2ครั้งครับ หมัดมังกรโอ้ยโดนทุ่ม <laughs> ฮะทุ่มทีเดียวไปชั้นล่างเลยเหรอ เตะทีนึงหมัดมังกรอีกทีนึง ทีนึง นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เน้น combo ครับ กด skill ก็ได้ครับกดธรรมดาก็ได้ครับ ซีซีอย่างหนา แต่ก็โดนหนากลับครับ <laughs> โดนหนากลับโดนหนากลับ สู้ยากครับตัวนี้ผิวเกิน
Round 2. Fight.
ตัวผมก็แรงอยู่นะดันทีนึงครับ วิ่งไปดันไม่โดน ดันอีกทีนึง แล้วย่อก่อนต่อยธรรมดาต่อยโอเคครับ เตะไม่โดนหมัดมังกร เมื่อกี้หมุนตัวโอเคได้อยู่ กายผิดไม่เป็นไรเตะได้เตะบน ไม่ได้ ดันอีกทีนึงครับตอนนี้มันได้ติดแล้วครับ ดันครับผม เคโอครับเอาไปครับ สูสีครับเนี่ย
Final round. Fight.
ดันครับผม skill ตอนนี้กิน ทำไมมันหากินง่ายจังเลย <laughs> ผมว่าโอเคได้ถ้ามันใช้ skill มันขัดได้ครับมันขัดเมื่อกี้ใช้ skill มันขัดไม่ได้ต่อย2ครั้งครับ โอเคครับผม โอเคดันไปครับต่อยโอเค ตอนนี้ติดมาแล้ว ต่อยเตะโอ้โหอย่างเท่ครับผม โอเคครับผมสำหรับ part นี้เพียงเท่านี้นะครับผมมาเล่นให้ดูว่าลีโอเล่นยังไงนะครับแล้วก็เป็นมหาสมบัติกันนะครับ สำหรับ Treasure Mode วันนี้มีเท่านี้ครับผมใครดู part หน้าเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้นั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ